เป็นสินค้าเกี่ยวกับความเทพนั่นก็คือเทพเจ้าโอดินนะฮะ เป็นพระเอกไฮไลท์ของวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าขั้นเทพนะครับ เพราะเขาเทพจริงๆนะครับ เพราะเขาคือชุดล้อโอดินนะครับ ชุดล้อขั้นเทพ ชุดล้อเทพเจ้าโอดินนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโอดินเนี่ยนะครับเขามีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในจักรยานเสือหมอบนะคุณผู้ชม กิตติศัพท์ความซิ่งนะครับ ความลื่นนะครับ ความเทพความเบานะครับ เขาเป็นเจ้าของฉายาราคาโอดินนะครับ ราคาตลาดแตกนะครับ ตลาดแตกตรงที่ว่าราคาเนี่ยเบามากนะครับ ล้อก็เบาราคาก็เบา แถมยังไหลลื่นอีกด้วยนะครับ นี่เลยนะครับมาแล้วนะครับ ตัวเป็นๆสินค้าเป็นๆนะครับสำหรับล้อโอดินนะครับสองขนาดแรกเนี่ยก็คือขนาด ยี่สิบ นิ้ว สี่ศูนย์หก นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับอ่าแล้วก็ขนาด ยี่สิบ นิ้ว สี่ห้าหนึ่ง นะครับนะทำไมผมถึงเอาตัว สี่ศูนย์หก มา present นะครับ เพราะว่าชุดล้อคาร์บอนที่เป็น สี่ศูนย์หก เนี่ยนะครับหายากมากในตลาดนะครับ ล้อคาร์บอน สี่ศูนย์หก หายากมากส่วนใหญ่ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นล้อคาร์บอนแล้วเนี่ยนะครับ เดาได้เลยว่าจะต้องเป็น สี่ห้าหนึ่ง นะครับนะเดาได้เลยว่าจะต้องเป็น สี่ห้าหนึ่ง แต่ล้อคาร์บอนนะครับที่เป็น สี่ศูนย์หก ในตลาดเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ ผมถึงได้ถือเอาตัว สี่ศูนย์หก เนี่ยมา present นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ สี่ห้าหนึ่ง มีแน่นอนนะครับ มีขายแน่นอนนะ แล้วก็ สี่ห้าหนึ่ง เนี่ยมีครบทุกซีรีส์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริมเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกนะครับ หรือว่าแม็กห้าก้านนะครับ สี่ห้าหนึ่ง มีเลยนะครับนะ แต่ที่ผมเอามาถือนะครับ เอามา present ให้ดูนะครับ ก็คือตัว สี่ศูนย์หก ที่เป็นริมเบรก แล้วดูความวิ่งของโลโก้เขาครับ ดูความไหลลื่นนะครับ นี่ผมสะกิดนิดเดียวเองนะคุณผู้ชม ผมสะกิดนิดเดียวนะครับ ดูความไหลครับ สะกิดนิดเดียวก็ไหลแล้วเนี่ยนะครับ แล้วงานเนี่ยเขาต้องบอกว่าใช้คำว่าถูกจริตนะครับ คนไทยนะครับ ชื่นชอบนะครับ คือตรงใจนะครับ ตรงใจสำหรับผู้ใช้กลุ่มใช้กลุ่มผู้ใช้คนไทยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะบ้านเราเนี่ยนะครับ คนบ้านเราเนี่ยนะ คนไทยเราเนี่ยนะครับ เวลาพูดถึงวัสดุคาร์บอนนะครับ เราจะนึกถึงลายตารางนะครับ เราจะนึกถึงลายตารางนะครับนะ คาร์บอนเนี่ยต้องตารางนะครับนะ เวลาทำคาร์บอนลายเรียบนะครับ แบบเรียบเลยเนี่ยนะครับ แบบเรียบๆเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย หรือว่าเป็นลายที่เป็นลายหินอ่อน หรือว่าลายอะไรต่างๆที่ไม่เป็นตารางเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คาร์บอน <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับนะ ความรู้สึกของคนที่จะซื้อคาร์บอนเนี่ย จะใช้คาร์บอนเนี่ย เฮ้ย มันต้องเป็นลายตารางนะครับ เพราะว่า ลายคาร์บอนตารางเนี่ยมันเป็นลายที่แบบเป็นลายโบราณแต่ไหนแต่ไรนะครับโอ้โหย้อนไปเป็นสิบปีนะครับลายนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นภาพจำนะครับก็เป็นภาพจำด้วยว่าสินค้าคาร์บอนจะต้องเป็นลายตารางมันเป็นลายตารางแล้วเนี่ยมันรู้สึก มันรู้สึกเท่อะมันรู้สึก นี่แหละนี่แหละคือคาร์บอนคาร์บอนมันต้องเป็นตารางนะครับซึ่งโอดินเนี่ยเขาก็ออกแบบมาเป็นลาย สาม เค นะครับลายตารางนะครับลายคาร์บอน สาม เค นะครับแล้วก็ หนึ่งวงล้อเนี่ยนะครับเขาก็จะใส่โลโก้โอดินมาสาม สามส่วนเลยนะครับนี่นะฮะสามส่วนนะครับอ่าขอบสูงนะครับขอบสูงแต่ถ้าเป็นตัวล้อแม็กจะเตี้ยกว่านิดนึงถ้าเป็นล้อแม็กน่าจะสามสิบแปดมิลนะครับแล้วเป็นขอบสูงสี่สิบหกมิลนะแล้วก็ดูชิ้นงานดุมครับ เท่มากๆเลยนะครับนะ ซี่ลวดเนี่ยเป็นซี่ลวด Pillar นะครับซี่ลวด Pillar นะฮะ แล้วดูความเป็นซี่ลวดเนี่ยเขาขึ้นแบบดาวกระจายนะครับนะ ขึ้นแบบดาวกระจายนะครับเท่มากๆสวยมากๆนะครับแล้วก็ตัวดุมเขามีตีโลโก้นะครับเป็นโอดินด้วยนะฮะ ผมทำจริงๆแล้วผมทำคลิปไว้ครบทุกซีรีส์เลยนะครับไปดูในคลิปเนี่ยจะละเอียดกว่านะครับนะแล้วก็ ดูในไลฟ์เนี่ยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมหมุนให้ดูทุกมุมเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงที่เป็นจุ๊บ จุ๊บลมเนี่ยนะครับนะเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้โหนี่ดูด้านดูในส่วนของล้อหลังนะครับล้อหลังนะล้อหลังซี่ก็จะเยอะกว่านิดนึงนะครับล้อหลังจะเป็นยี่สิบล้อหน้าสิบหกนะครับสิบหกซี่นะฮะโม่เขาเป็นสีทองนะครับแต่เดี๋ยวบางท่านบอกโอ้ยไม่ชอบสีทองอ่ะไม่ใช่ครับโม่พอใส่เฟืองไปมันมองไม่เห็นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเขาแค่ไดสีมาเป็นสีทองเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะ อ่าเป็นแบบนี้ครับโอ้โหหล่อมากครับคุณผู้ชม แล้วล้อ สี่ศูนย์หก อ่ะผมบอกเลยนะว่า ล้อล้อคาร์บอนขนาด สี่ศูนย์หก หายากนะครับแต่โอดินเขาผลิตมาแล้วนะครับล้อ สี่ศูนย์หก คาร์บอนหายากมากไม่ในตลาดไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีใครทำล้อ สี่ศูนย์หก นะครับแต่โอดินเนี่ยเขาทำมาเอาใจทั้งสองขนาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่ศูนย์หก นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัว สี่ห้าหนึ่ง นะครับนะมีแล้วนะครับนะ นี่นะครับ การหมุนเร็วจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ชุดล้อโอดินนะครับให้ชื่นใจกันหน่อยว่าเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใครมีใครเปิดลำโพงอยู่หรือว่าเปิดเสียงดังเนี่ยนะครับอาจจะมีเสียงดังขึ้นมานะครับให้ระวังด้วยนะครับผมขออนุญาตหมุนให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ ล้อลื่นนะครับแต่ว่าเวลาเราจับโม่เนี่ยมันจะมีมันจะ นี่เสียงประมาณนี้นะครับเสียงเป็นประมาณนี้อ่ะอีกหนึ่งรอบครับ อ่านะครับก็จะเป็นคลิกแบบละเอียดนะครับนะคลิกเป็นสไตล์ละเอียดนะครับสไตล์ผู้ดีนะครับสไตล์ฟังแบบ ไพเราะเสนาะหูนะครับนะได้ยินเสียงมาจากด้านหลังด้านหน้าเนี่ยมาแต่ไกลเนี่ยนะครับโอ้เสียงเพราะนะฮะไม่แบบแกรกกรากนะครับไม่แกรกกรากไม่เมทัลจนเกินไปนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดล้อเท่ๆเทพๆนะครับแล้วเขาเทพจริงนะเพราะชื่อเขาแบบโอดินเลยนะฮะนะ ล้อเทพนะครับใครต้องการหาล้อเทพไปประดับบารมีนะครับไปประดับ รถคันเก่งของท่านนะครับนี่ล้อโอดินต้องเข้าแล้วนะฮะแล้วก็มีตอนนี้เนี่ยมีอยู่สี่ซีรีส์ด้วยกันนะครับหนึ่งสี่ศูนย์หกริมเบรกนะครับที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ สองสี่ห้าหนึ่งริมเบรกนะครับมีอยู่ที่ร้านนะครับมีอยู่ในรูปถ่ายแล้วนะครับผม present ให้แล้วนะครับแล้วก็สี่ห้าหนึ่งล้อแม็กนะครับล้อแม็กโอ้โหต้องบอกว่าล้อแม็กนี่ มัน มันสุดๆไปเลยอะครับมันหล่อมากๆนะครับปกติเนี่ยเวลาเราเจอล้อแม็กก็จะเจอเป็นสามก้านนะครับนะแต่ว่าโอดินเนี่ยเขาผลิตมาเป็นล้อแม็กห้าก้านเลยนะครับนะผมไม่ได้ถือมานะครับต้องขออภัยอยู่ในรูปอยู่ในคลิปนะครับนะ โหล้อแม็กห้าก้านหล่อมากครับคุณผู้ชมนะครับล้อแม็กห้าก้านหล่อมากคือถ้าใครเป็นสายชอบความแม็กเนี่ยนะครับความเป็นแม็กความเป็นก้านเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยครับตัวล้อแม็กห้าก้านแต่ถ้าใครเป็นสายซิ่งนะครับชอบความซิ่งนะชอบความเป็นซี่ลวดนะครับชอบความแบบ maintenance ได้นู่นนี่นั่นนะครับนะก็ให้มาเล่นตัวซี่ลวดนะครับซึ่งแข็งแรงมากๆเลยนะครับนะแล้วก็หล่อมากๆนะครับใครที่เป็นเน้นขอบเนี่ยนะครับเน้นขอบเนี่ยนะมาเล่นตัวซี่ลวดนะครับอืม เท่มากๆเลยนะครับแล้วก็เบามากนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับชุดล้อมหาเทพโอดินนะฮะ อ่าปกติเนี่ยจะเคยเจอแต่ใน ชื่อเสียงของในจักรยานเสือหมอบนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับทำมาใส่กับรถพับได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะคุณผู้ชมนะอ่าราคานะครับเผื่อใครกำลังรอฟังราคาอยู่ราคานะครับชุดล้อโอดินเนี่ยนะฮะอยู่ที่ตัวซี่ลวดนะครับตัวซี่ลวดนะครับขอบคาร์บอนนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาตัวซี่ลวดนะครับทุกเบอร์เลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กห้าก้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเพราะว่าตัวแม็กเนี่ยจะทำยากกว่านะครับชิ้นงานจะทำยากกว่าตัวซี่ลวดมากๆเลยนะครับมากแบบ มากแบบหลายเท่าเลยนะครับเพราะว่าตัวซี่ลวดเนี่ยนะครับงานชิ้นงานละเอียดเนี่ยอยู่ที่ขอบคาร์บอนอยู่แล้วนะครับในส่วนการขึ้นขึ้นลวดขึ้นดุมเนี่ยจะง่ายมากนะครับแต่ถ้าเป็นตัวล้อแม็กเนี่ยนะครับเขาต้องทำงานปั๊มนะครับทำพิมพ์เนี่ยคาร์บอนให้ละเอียดมากๆทุกจุดนะครับแล้วจะมีการบิด ของล้อไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าล้อคาร์บอนมันจะดัดไม่ได้ ถ้าแข็งตัวแล้วนะครับ แล้วล้อสายคือเสียเลยนะครับ ขายไม่ได้เลยทิ้งเลยนะครับนะแต่ถ้าซี่ลวดเนี่ยนะซี่ลวดเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคการดัด กัดการการขึ้นซี่ลวดการดัดล้อนะครับ ยังไงก็ตรงครับนะใช้ไปใช้ไปแล้วล้อสายเนี่ยดัดกลับมายังไงก็ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะตัวล้อแม็กที่แพงกว่าเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของกระบวนการการผลิตด้วยนะครับ ที่ทำยากกว่านั่นเองนะครับนะก็ฝากชุดล้อโอดิน ชุดล้อมหาเทพโอดินไว้ด้วยนะฮะ